Mind&Nat
วันนี้ชายก็ว่าจะชวนบันนี่ไปเที่ยวข้างนอกซะหน่อย ว่าแต่บันนี่อยู่บ้านไหมนะ บันนี่บันนี่บิ้งปองบิ้งปอง เหมือนไฟในบ้านก็ปิดด้วยอะหรือว่าบันนี่ไม่อยู่ หรือบันนี่ยังไม่ตื่นนอนกันแน่เนี่ย
คีมิคีโมคีโมคีมาแค่คีมาคีโม
เอ๊ะ ได้ยินเสียงบันนี่
คีโมคีโมคีโมคือคือคือมเคเค
ว้าวบันนี
โมคีโม่คีโมคือมาเกเกเอ๊ะใครเรียกเอ๊ะอะเดเด
ฉันเอง
อ้าชายเกอร์ว่าไงว่าพรื้ว่าพรื้เหล่านี่
ว้าว ฉันจะมาชวนเธอไปเที่ยว
ไปได้เหล่า
ชวนเธอไปเที่ยวทะเล
อุ้ยไปเล่นี่อู้ทะเลไม่ไป
โอ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทะเลธรรมดานะบันนี่
ไปเล่ไหนเหล่าแล้ว
<laughs> มันเป็นทะเลที่ยังมีปล่องภูเขาไฟพร้อมปะทุอยู่
โอ้ยยิงไม่ไปใหญ่อย่างนั้นอันตราย
โห จะชวนเธอไปดูนะ เป็นประสบการณ์สักครั้งหนึ่ง
หรอ
อืม
โอ้ประสบการณ์ด้วย
เฮ้ย
โอ้โหได้ประสบการณ์ มันเป็น
ใช่
มันเป็นอะไรอะเป็น bucket list ที่ต้องทำหรอ
Bucket list คืออะไรอ่ะ
คือสิ่งที่ต้องทำไง
อ๋
ชายเกิลเธอไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนี่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนี่
อ โอ้ยฉันงง เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
คือมันคือสิ่งที่ต้องทำนั่นใจก็จะรู้เรื่องบ้างไหม
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เออถ้ารู้เรื่องก็ไป
โอ้ ไปง่ายจัง เมื่อกี้ยังจะไม่ไปอยู่เลย
แล้วใจก็ไปพลือเหล่านี้ก็แล้วเก้าอี้มีตัวเดียวอัน
<laughs> ก็ฉันไม่มีรถ ฉันก็เลยมาชวนเธอนี่ไง
เอาแล้วรถมีเก้าอี้ตัวเดียวอีกขึ้นพลือนี้
อ้าว แล้วงี้ฉันก็ไปไม่ได้อะด
ไปีไม่ได้ใจเกิล อุ้ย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 
โอ้
ใจเกิลใจเกิลรถไรนี่ รถไร
<laughs> เอ้ย
รถไอไร รถไร
รถอะไร
รถไร
รถอะไร รถรถอีแตนไง
รถไร รถไรไม่ใจรถเท่าไหร่ ใจเกิลเธอก็ไม่มาช่วยเบรกเลยนี่แต่พูดกับใจเกิลเลยไม่ก็รู้เรื่องเลยวันนี้บันนี่พูดภาษากลางเหมือนเดิมดีกว่าปกติแล้วบันนี่เป็นคนกรุงเทพนี่คนกรุงเทพแต่กำเนิดนั่นอยากให้ทุกคนรู้ว่าบันนี่เป็นคนกรุงเทพนี่ไอ้
<laughs> ว่าแต่เป็นคนกรุงเทพทำไมเสียงแปลกๆอ่ะ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพซะนาน
อ๋
แต่ที่บ้านอยู่กับคนใต้แต่ว่าบันนี่ยังไม่ตายนี่
อ <laughs> วันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ด
สีรุปเมื่อกี้รถไร
รถไหลใช
อ่ะถูก่ ต้องใช่ก็เธอกระโดดขึ้นมาข้างหน้าเลย
โอ้ฉันขึ้นได้ด้วยเหรอแบบนี้เนี่ย
ใช่ประเด็นคือไม่รู้ทำไมบันนี่ขับคันไหนแล้วปวดตูดตลอดเลย
โอ้ฉันเก
ไป
ย <laughs> โอ้ยฉันหล่นรถซะแล้ว
อาเจก็วิ่งตามมาแล้วกันนะบันนี่ไปแล้วจ้า
ว้าย ไปด้วยไปด้ว ย
อุ้
โอ
มาทะเลก็สนุกเหมือน้กันนั่นเนี่ยลูกนี้มานาน่แล้ว
ใช โอ้ฉันบอกเธอแล้ว
โอ้ยรู้อะไรไม่เท่าลุงงี้ถ้าลุงงี้มานานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ใจก็รอด้วยโอ้ขับซะเร็วเลย
มามามาตามมาตามมาบันนี่
นี่เบียดเบียดวู
โอ้ โว้
้ชายเกิลเธอเล่นท่ายากเหรอเดี๋ยวนี้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชายเกิลดูฉันดูฉัน
ถอยถอยถอยไหนไหนไหนบันนี่
ขับตามมาขับตามมาเร็วอ้าว
ว้าวฮ่าเฮ้ยบันนี่เธอกระโดดข้ามเกาะเหรอเนี่ย
เจ๋งปะล่ะ
อ่าเดี๋ยวฉันก็เอิมเดียวน่ะ
ชายเกิลเธออ่อน
โอ้ยฉันกระโดดไม่ตรง
เดี๋ยวเจอบันนี่อีกทีหนึ่ง
ไหนไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ได้ดูเป็นขวัญตาเลยนะว่าคนที่มีความเท่ระดับบันนี่เนี่ยเขาทำยังไงชายเกิลสามสองหนึ่งบันนี่มาแว
ขึ้นมาเลยว้าว
ว ว้า วไงล่ะบันนี่เท่ปะล่ะ
โอ้อย่างเท่เลยนะโอ้ย
ชายเกิลทำไม่ได้หรอกเธอไม่เก่งนะบันนี่
โอ้ยส่วนชายก็ยังขึ้นไม่ได้เลย
นี่สไลด์ไปโอ้ โอ้ยเสียเวลาชายเกิลฉันว่าไปสำรวจโอ้ยลิ้นพัน <laughs> ลงมายัง
โอเคนี่ไงเป็นเกาะที่ฉันว่าบันนี่ดูสิฉันขับเรือถอยหลัง
โว้ขับเรือถอยหลังแต่ตรงนี้มีเรือลำใหญ่เป็นเรือล้างด้วยชายเกิล
<laughs> โหหรือว่ามีคนมาติดเกาะ
เฮ้ย เฮ้ยต้องมีคนเคยมาติดเกาะแล้วแน่เลย ชายเกิลเรามาสำรวจเกาะกันดีกว่าชายเกิลทำอะไรของเธอเนี่ย
<laughs>
ฉันว่าเราไปสำรวจเกาะกันดีกว่า
เนี่ยบันนี่ที่ฉันบอกว่ามันต้องมีภูเขาไฟปะทุอยู่แน่เลยนะ
ไปกันงั้นกลับดีกว่ากลัวภูเขาไฟปะทุ
โอ้ยฉันล้อเล่นฉันล้อเล่น
เอ
มันคงดับไปนานแล้วแหละบันนี่
เนาะงั้นเราเดินสำรวจรอบๆปล่องภูเขาไฟดีกว่าเผื่อจะเจออะไรสักอย่างน่าสนใจบ้าง
ใช่เลย
เนาะ อืด อืดอืดอืด
บันนี่เธอจะปีนเขาเหรอ
เขาจะปุ๊บแอบ
แฮ่เธอแอบฉันไม่พ้นหรอก
โอ้ให้ตายเถอะชายเกิลนี่เราก็เดินมาจนถึงสุดขอบเกาะแล้วนะยังไม่เห็นเจออะไรเลย
ฉันว่ามันต้องมีอะไรบ้างแหละเฮ้ยบันนี่มาทางนี้เร็วมาทางนี้มาทางนี้
อย่าง อะไร
หันหลังหันหลังเร็ว
หาหลังโอ้อะไรเนี่ยแสงเขียวๆโว้
ดูทางนู้น โอ
วชายเกิล้เออจะปั๊บปั๊บแอบก่อน
โหยไปไวกว่าฉันอีกนะเนี่ย
เร็วมาแอบก่อน
นี่มันฐานทัพลับใครเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ฉันว่าต้องเป็นคนที่มากับเรือลำนั้นแน่เลยอะ
หรือว่าเขามาก่อร่างสร้างถิ่นฐานอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเป็นไปได้นะ
ปั๊บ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 
แอบไปดูแอบไปดูแอบไปดู
โอ้ยไม่มีคนไม่มีคนเฝ้าประตูชายเกิลทางสะดวก
ไปต่อไปต่อไปต่อ
มีเป็นเหล็กหนาด้วยอ่ะแล้วเราจะเปิดประตูยังไงเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เป็นสแกนม่านตาชายเกิลฉันเข้าไม่ได้เราต้องแฮ็กชายเกิล
เปิดยังไง ไหนลองสแกนม่านตาฉันหน่อยสิบันนี่ฉันตัวสูง
อ่ะลองสแกนดูซิ
ฉันก็ไม่ได้เหมือนกันน่ะ
ฉันบอกแล้วว่าต้องแฮ็กเข้าไป
แฮกระบบทำยังไงน่ะเธอทำเป็นเหรอ
นี่เลยชายเกิลออกมา
อ่ะไหนไหน
นี่เอาสมาร์ทโฟนแฮ็ก
บันนี่เธอได้ยินเสียงอะไรข้างในหรือเปล่า
เฮ้ยแฮ็กได้ด้วย แผนการยึดครองโลกของข้าใกล้เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังที่ข้าพยายามที่จะซ่อนตัวอยู่บนเกาะแห่งนี้กินเจ้าพวกกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งเหลนแล้วก็สัตว์ทะเลในที่สุดข้าก็จับเปรตทะเลหัวลำโพงที่อยู่ในทะเลหรือเปล่าไม่รู้แต่จับมาได้ตัวหนึ่งจะมาทำการทดลองแผนของข้าในที่สุดก็ใกล้จะบรรลุความสำเร็จแล้วงั้นข้าขอจัดการ mutation เปรตหัวลำโพงตัวนี้เลยละกันกดปุ่มเลยละกันนะกดปุ่มเลย งั้นข้าก็จะกดปุ่มให้วิวัฒนาการไปหัวลำโพงกันเลยดีกว่า <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้เปรตหัวลำโพง เอ๊ะหรือว่าเปรตหัวลำโพง lava หรือเปรตอะไรกันเรียกไม่ค่อยถูกแล้วแต่ในที่สุดก็ได้เปรตหัวลำโพง mutation แล้วเฮ้ยชายเกิลเอ้ยกลายเป็นเปรตอะไรไปไม่รู้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยบันนี่
เรามีผู้บุกรุกนี่จัดการมันเจ้าเปรตหัวลำโพง
เฮ้ยนี่มันเป็ดหัวปล่องไฟเลย
จริงด้วย เอ้ยมันมาหาเราแล
เฮ้ย เฮ้ย้
ว
เฮ้
เอ้ย
ย บันนี่
โอ้ยชายเกิลหนีกันดีกว่าไปเร็ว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 รีบหนีกันก่อนแล้ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ เฮ
โว้ย
้ ย
ว้ายมันโผล่มาตรงนี
ว้ายมาได้ไงเนี่ยหนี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 
้ ไอ้ นี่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 หูยน้ำกลายเป็นไฟใหญ่เลยชายเกิล
ว้ายบันนี่เธอระวังนะ
ว้าย ช่วยด้วย
ว้ายฉันยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ่า ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย หายไปไหนแล้วชายเกิล
เฮ้ย มันหายไปแล้ว
จริงด้วย
เฮ้ยฉันว่ามันต้องจมน้ำไปแล้วแน่เลย
เฮ้เฮ้ยจะจมน้ำมันก็ต้องดับสิมันเป็นเปรตหัวอะไรนะชายเกิล
ปล่องไฟไง
โอ้ยชายเกิลฉันว่าเรารีบหนีกลับกันดีกว่าเราไปจอดเจ็ตสกีไว้ตรงไหนนะเมื่อกี้น่ะ
อุ้ยอยู่ริมทางไหนน่ะ แถวแถวทางนี้หรือเปล่า
ตรงไหนโอ้ยตรงนี้ lava
เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวว้ายไม่ใช่แล้วโอ้ยไม่รู้จะตายด้วยแผ่นดินไหวหรือตายด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าย lava
เออ
โอ้ย คือตายแล้วโดนเผาอีกอ่ะ
โอ้ยตายซ้ำตายซ้อนนะบันนี
<laughs> นั่นนะสิชายเกิลอุ้ยมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย
่ บันนี่ฉันว่าเรารีบหนีออกจากเกาะนี้กันเถอะ
ไปรีบหนีดีกว่าดำน้ำเลยปุ๊บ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 
โอ้ย บันนี่เธอดำน้ำเธอดำได้ไงน่ะ
เออลืมไปหายใจในน้ำไม่ได้
โอ้ยเธอไม่ใช่ปลาสักหน่อย
เฮ้ยชายเกิล
เฮ้ย
ภูเขาไฟมันเริ่มระเบิดแล้วนี่
อย่าบอกนะว่าเราจะเจอภูเขาไฟระเบิดอีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมันจะ
เฮ้ยชายเกิล แล้วเจ็ตสกีเราอยู่ไหนก็ไม่รู้อะตอนนี้
ฮะ เฮ้ยฉันว่าจมน้ำไปแล้วแน่เลยอะ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เฮ้ย ถ้าภูเขาไฟระเบิดขึ้นมามันก็จะยิ่งแย่เลยอะดิ
นั่นนะสิ
เฮ้ย
ชายเกิลว่าแต่
ฮะ
ไอ้คนเมื่อกี้มันคือใครกันน่ะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ้วนๆเราไม่เคยเห็นนะไม่ใช่ด็อกเตอร์เนาะ
ใช่ไม่ใช่ด็อกเตอร์
เฮ้
เราเป็นใครก็ไม่รู้ว่ามาทำการทดลองลับอยู่ที่นี่นะ
จริงด้วยเฮ้ย
เฮ้ยแผ่นดินไหว
รู้สึกเปล่า รู้สึกเปล่าว่าแผ่นดินไหวโอ้ยสั่นแรงเลยภูเขาไฟจะระเบิดมันเนี่ย
ฉันรู้สึกว่ามันแผ่นดินไหว เว้ ย ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ทำไงดีเฮ้ยหาเจ็ตสกี
เฮ้ย เจสสกี
รีบกลับบ้านกันดีกว่า
เจสสกีอยู่ทางไหนเราว่าย
ฉันว่าภูเขาไฟไม่น่าจะระเบิดธรรมดาชายเกิล
ว่าย แต่จะทำไมอีกเหรอ
มันต้องมี
ว้าย
เฮ้ยโผล่มาจากไหนเนี่ย
บันนี่มันมาแล้ ว
รีบหนีกลับบ้านดีกว่าชายเกิลว่ายน้ำไปเกาะนู้นก่อนว่ายน้ำไปเกาะนู้นกันก่อน้
เฮ้ย เฮ ย
ว้าวมันมีสองตัวนี่ชายเกิล
เฮ้ย จริงเหรอฉันว่าฉันต้องรีบว่ายไปเกาะนู้น
ไอ้ชายเกิลดูดิมันตามเรามาแล้ว โอ้
โอ้
ชายเกิลไม่นะ
ยฉัน ดำดิ่งลงทะเล
อุ้ยชายเกิลดูสิมันอยู่ในน้ำ
โอ้ใช่ บันนี่ฉันว่าเราต้องจัดการมันแล้วนะ
ทางเดียวที่เราจะอยู่รอดนั่นก็คือยิงนิวเคลียร์เข้าไปอ่ะ
เย้ ตายซะเถอะ
เอ้ย
เอ๊ะ
นิวเคลียร์ไม่ระเบิด
แย่แล้วแหละบันนี
ว้าย่นิวเคลียร์ไม่ระเบิด ว้า
ว้ายโอ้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 
วทำไมเพิ่งมาปะทุตอนนี้เนี่ย อย่างน้อยเราก็จัดการเปรตหัวปล่องไฟได้
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
แต่ว่าศพเราขึ้นอืดเลยนะชายเกิลลอยวิ่ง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 ฉันว่าเดี๋ยวเราฟื้นค่อยว่ายน้ำกลับบ้านกันดีกว่าเออ